มีหลายคนถามกันเข้ามาเนาะทุกคนเนาะสำหรับซิ่นตาบว่าซั่นอันเฮาจะเอาตาบจากนิ้วจะตาบแนวใดดีทุกคนสำหรับสูตรของแม่หนูเด้ออันนี้คือ แอล สามสิบเก้าท้ายสี่สิบสามเนาะถือว่าแบบเป็นไซส์ใหญ่ทุกคน แต่ว่าซิ่นกว้างเด้อซิ่นกว้างเบิ่งซิ่นนี่กว้างประมาณ ซิ่นอันนี้มันกว้างอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ยังต้องได้ตาบนี่วิธีแทกซิ่นกว้างก็คือพับใส่กัน พับใส่กันแล้วก็แทกแม่หนูจะแทกเลขน้อยเด้อทุกคนเด้ออันนี้จะตกอยู่เจ็ดสิบ แปดสิบแปดเซนเนาะแปดสิบแปดเซนไปคูณที่สองทุกคนมันก็ตกอยู่เมตรเจ็ดสิบแปดสิบเบิ่ง อันนี้ก็เมตรเจ็ดสิบเนาะเมตรเจ็ดสิบเมตรเมตรแปดสิบปลายเห็นบอกมันก็บ่พอเฮาก็ยังต้องได้มาตาบอีกเทื่อนึงนี่แม่หนูก็เฮาจะตาบข้างนึงก่อนเด้อทุกคนเด้อนี่ตาบข้างนึงก่อนแบบนี้แล้วบัดนี้เฮาจะตาบน้อยหรือหลายเนาะจังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเฮาก็จะมาคัดแบบนี้ จะคัดใส่กันแบบนี้ นี่ อันนี้ตั้งแม่หนูจะบ่ให้มันถึงเนาะบ่แล้วเฮาก็กุยอยู่แล้วบ่แล้วเฮาก็ตัดอยู่แล้ว เฮาก็กุยลงแล้ว อันนี้ในกรณีนุ่งเบื้องซ้ายหาขวา ทุกคนนุ่งเบื้องซ้ายหาขวา นี่แม่หนูจะเอาห้อมกลางซิ่นเป็นแบบใดเด้อเพราะว่าซิ่นกว้างเนาะสำหรับไซส์นี้ซิ่นกว้างเฮาจะเอาห้อมกลางก้นเป็นแบบใด ถ้าว่าซิ่นห้อมเฮาจะเลือกสูตรแทกใบก้อนเนาะแทกใบก้อนตามปึ้มแม่หนูแนะนำถ้าว่าซิ่นกว้างนี่เฮาจะนี่ อันนี้เห็นบ่ อันสูตรอันหาใบก้อนเนาะอันนี้นุ่งเบื้องซ้ายหาขวาหาใบก้อนคือแทกจากใบข้างเบื้องขวาเข้ามานี่ข้างเบื้องขวาเข้ามาลูกค้านุ่งเบื้องซ้ายไปขวานี่แบบซี่ วันนี้ <coughs> สำหรับซิ่นตาบนี่ อันนี้นุ่งซ้ายหรือขวาก็ได้เบิดเนาะสำหรับสูตรนี้นะซิ่นกว้างเขาเอาห้องกลางก้นเป็นแบบสมมติสมมุติว่านุ่งเบื้องขวาเนาะนุ่งเบื้องขวาเห็นบ่บอนตาบมันก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคนนี่นุ่งเบื้องขวานะก็ถือว่าโอเค ถ้าว่านุ่งเบื้องซ้าย นี่บอนตาบของมัน ก็จะอยู่บนนี้คือกันเนาะแล้วเรามาปลายเบิ่งว่าแพร่ตาบจำนี้หลายโพดบอน้อยโพดบอหรือว่าส่ำใดทุกคน นี่ ลูกค้านุ่ง ลูกค้านุ่งซ้ายหาขวาเนาะอันนี้จับเก็ตง่ายข้างเบื้องขวาก่อนแล้วดึงมาทุกคน นี่ ตัวนี้เป็นเก็ตง่ายข้างเบื้องซ้ายแล้วมาปลายเบื้องแบบนี้เนาะนี่มาปลายเบื้องแบบนี้ อันนี้เราจะให้รุดเห็นบ่เราจะให้รุดจากตัวนี้ ทุกคนใบตัวนี้นะลายแดงก็บ่เป็นหยังเนาะลายแดงก็บ่เป็นหยังถือว่าเฮาตาบซำนี้โอเคเลยเด้อทุกคนเด้อตัวนี้เพ่งเก็ตน้อยแล้วบัดนี้บัดเฮาไปเข้าหัวไปโค้งหัวเนาะเฮาจึงดึงออกมาแบบนี้ทุกคนดึงออกมาแบบนี้ให้มันไกลกันประมาณนี้เนาะแล้วจึงกุยเห็นบ่ดึงทางนี้มันออกมาได้เด้อทุกคนเด้อวิธีตาบซิ่นสูตรแม่หนูจะบ่ตาบเต็มผืนเนาะเห็นบ่นี่จะบ่ตาบเต็มผืนเลย จะดึงทางในมันออกมาแต่ว่าทางท้ายก็อยู่คือเก่าตัวนี้จะเป็นบอนใจขอก้อนในนี่ก็จะเป็นแบบสีถือว่าไม่จะแม่หนูจะเอาซ้ำนี้เลยเนาะสำหรับการตาบซิ่นตัวนี้ <coughs> แปดสิบแปดเส้นเนาะตาบต่อนี่แม่นจักเส้นเบิ่ง ตาบต่อนี่ประมาณสิบเอ็ด